เจมอะ
แต่หนูคิดว่าพี่แอร์ออกตอนที่พี่แอร์ออกอะพี่แอร์ได้ airtime เยอะนะ ตอนออกอะ
อืม
ใน อี พี แรกๆป่ะ
เพราะว่าพอมา
อะไรนะคะ
ตอนตอน อี พี พี่แอร์ออกใช่ไหมคะพี่แอร์ออกคนเดียวใช่ปะพี่แอร์ได้
อืม
airtime เยอะนะ
อืม
ได้ airtime จากแบบว่าคนอื่นสัมภาษณ์ด้วยแต่ว่าพอเป็นเทปที่แบบว่าคนออกสองคนอะ
อืม อืมได้ทำน้อย
airtime มันน้อยลง ตอนสุดท้ายอะหนูไม่ได้พูดเลยเลย
อืม
ทั้งทั้งที่สัมภาษณ์อยู่ประมาณสิบนาที
อันนี้เป็นเบื้องหลังนะครับ อัดไปเรียบร้อยห้า
เอาเหรอโอเค
ห้า สี่ สาม สอง เอาละครับผมแน่นอน TeamKwan หลังจบ Sellvivor อี พี ที่ เท่าไหร่วะ
ห้าปะ
ห้าแล้ว อี พี ห้า ครับ เย
อี พี ห้าค่ะ
้ ก็แน่นอนเมื่อกี้ อี พี ที่ห้า อย่างที่ spoil กันไปแล้วเมื่อกี้ตอนต้น เห็นอยู่ว่า
จ้ะ
ก็ทีมเราก็จะมีคนโดนตัดออกเป็นหนึ่งคนนั่นก็คือกรุ๊ปนั่นเอง เมื่อกี้เขาเมื่อกี้บอกว่าเขาบ่นว่าเขาไม่ได้อ่า
อืม
ไม่ได้พูด
airtime อ่ะ
airtime น้อยอ่ะ
ผมจัดให้เลยตรงนี้ ผมจัดให้เต็มที่เลยอยากพูดอะไรบ้างเมื่อกี้อยากพูดหรือพูดหมดแล้ว
จริงๆก็ไม่มีอะไรจะพูดนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่จะพูดอะไรเลยอะ
ก็บอกในนั้นไปครบแล้วใช่ไหม
จริงๆในนั้นน่ะพูดไปเยอะมากแต่เขาไม่ได้ตัดออกเลย
เอาเอาที่ไม่ได้ตัดออกไงคนอื่นจะได้รู้ด้วย
อืม ใช่ใช่
อ๋อเขาก็ถามว่าแบบเออรู้สึกยังไงกูก็บอกว่าเออเนี่ยกูรู้สึกแบบว่า เออรู้สึกเสียใจนะที่แบบว่ายังยังไม่ได้อยู่ในวันที่ทีมเราชนะเลยเราอยากอยู่
เอออันนี้ร้องเลยนะ
เราอยากอยู่เราเราเราอยากรู้สึกดีใจกับทีมของเราตอนที่เขาประกาศว่าแบบทีมขวัญชนะอยากมี moment นั้นด้วยกันใช่เพราะว่าเราก็ยังเหลือด้วยกันเยอะเนาะใช่ก็อยาก่มี
อื ม ใช
moment นั้นก็เสียใจ นั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกูก็รู้สึกว่าเอ้ยเออวันเนี้ยกูก็ยังมีสิ่งที่กูว่าต้อง
อืม
ต้องพัฒนาอีกเยอะในเรื่องของการขายกูก็ยังแบบว่าไม่ไม่ได้เป็นคนที่แบบเก่งสู้เพื่อนๆได้เพราะว่ายังไม่ได้มีประสบการณ์ด้านนี้เยอะแต่ว่ารายการก็แบบเหมือนเหมือนให้
อืม อืม
ให้ประสบการณ์อะ
อืม
คือทำให้กูรู้ว่าเฮ้ยหลายๆอย่างอะมันมันควรแบบว่าทำให้ดีขึ้นเพื่อแบบว่าให้เราแบบว่าเป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้นในหน้าที่การงานในอนาคตอะไรอย่างนี้
อืม
อืม
แล้วก็กูก็รู้สึกว่า อี พี เนี้ยกูควรออกถูกต้องแล้ว
แต่ว่าจริงๆพวกเราก็มองว่าพัฒนาการของกรุ๊ปมีขึ้นอย่างเยอะอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ
อืม
ใช่
อืม
จริงๆ
หรอ
อืม
จริง
ใช่หรอ
จริง
จริงเออเรื่องของแบบการใช้น้ำเสียง
อ่า
คือเรารู้ว่าการใช้น้ำเสียงนี่คือดีขึ้น <laughs> จากคลิป
ๆอ่าดีขึ้นดีขึ้น
แซวมาแซวแซวแซว แซว ไม่แต่คือพี่ขวัญจำได้ว่าพี่ขวัญอะชมว่าแบบว่า
อืม
เออกูเป็นคนเรียนรู้เร็วเป็นคนที่พูดพูดแล้วเข้าใจง่ายปรับได้เลยแต่ว่าเพียง
อืม อืม
อืม
แค่ว่าเวลาเนี้ยมันในรายการอะมันไม่มีเวลาให้เยอะขนาดนั้น
อืม
ในการที่จะให้เราปรับแล้วก็เรียนรู้
อืม
อืม
ค่ะก็เลยจำเป็นต้อง <laughs> ออกก่อน
เออ
อืมอืมแต่
แต่ว่า
แต่ไม่เสียใจนะ
ก็มาติดตามในไลฟ์กัน
ไม่เสียใจเลยเรารู้สึกว่าแบบเพื่อนๆที่อยู่อ่ะเป็นเป็นตัวที่จะทำให้ทีมเราอ่ะชนะได้แล้วก็แบบให้กำลังใจเพื่อนอยู่ตลอดเลย
อื
อืม
ใช่
ม
แต่ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งพวกเราชนะขึ้นมา
จะ
ก็ดีใจ
จะมีหรือเปล่าวันนั้น ต้องคอยลุ้นกันไปนะครับผมว่า TeamKwan จะชนะหรือเปล่าอ่ะทีนี้มาพูด
แฮชแท็ก TeamKwan ชนะกี่โมงอะ
<laughs> พูดถึงเรื่องการแสดงกันนิดหนึ่งก่อนวันนั้นเนี่ยมันจะมีเป็น challenge ของ Propolis
อืม
ที่เป็นอาชีพกันในแต่ละ
อ๋อ
วาย
คน
อืม
ขอรวบรัดกันไปเลยคิดว่าไงกันบ้าง
อ่ะ
เอาดีๆก่อนนะ
ดีดีเด้อ
อืม
โคตรเซ็ง ทำคนแรก
<laughs>
จุดไคลแม็กซ์อยู่ตอนท้ายแอม
แอมฉันเห็นได้อ่ะปิด
ปิดปิด ซื้อประกันกันไหมจ๊ะ ยังไม่พูดเลย
ได้พูดไหมไม่ได้พูด
แค่ซื้อยังไม่ทันเวลา
มันหมดเวลาพอดีใช่ปะ
<laughs>
มันแอนพอดีตอนที่ดีดี้ฉีดปะ
ไม่แล้วใครใครมาใครมาพูดว่าว่าเขาขายเขาขายประกันมัวแต่ขายประกันตัวลืมขายตัวเองใครพูดเหรอ
ไอ้นิว เพื่อนรักฉันเองเพื่อนรัก
ตัวแสบ
เพื่อนรัก
ฉันเอง
ตัวแสบเวอร์
เมื่อเมื่อละ
เพื่อนรักมันบอกว่าดีดี้เพื่อนรักมัวแต่ขายประกันลืมขายตัวเอง
นะ
แต่กูรู้สึกว่าพี่แอนน่าควรชนะ
พี่โยเคยพูดอย่างนั้นน่าจะ
คิดว่าเหมือนกัน
อืม
ใช่
แหมลอยเลยดิเดี๋ยวจับนะ
จริงๆวันนั้นก็จริงๆวันนั้นก็คิดว่าตัวเองอะมีลุ้นอยู่
งั้น ลงมาก่อน
<laughs> ไม่คือเรามองแล้วเราก็มองว่าเราทำครบทุกอย่างไงครบทุกอย่าง
อืม
ครบ
สโลแกนมีท่าโพสมีทำทุกอย่าง
มาก
อืม
กระแอมฉีดมีอาการให้เห็นกันครบทุกอย่าง
เอาความจริง วัน วันนั้นนะลูกค้าบอกว่าต้องฉีดโพโพลิสต้องฉีดสองทีนะแต่ในคลิปออกมาบับเบิ้ลฉีดทีเดียว
อืม อ่าอ่
อ้าวเดี๋ยวไปย้
เอา
า
อนดูกัน
แล้ว
จริง
เลย
อ่าสุดท้ายไปก็เป็นทีมบับเบิลได้
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็
เขาก็ดี แต่ว่าไม่ได้ว้าวขนาดนั้นอะ
อืม
ไม่ได้ ไม่ได้ชัดเจนไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นเพราะ
ก็ครบไงตามสูตร
อืม
ว่ามัน
แต่พี่แอนครบกว่า
มันสไตล์เขา
เสียงมันต้องชัดกว่านี้
อืมใช่ซึ่งจริงๆแล้วในตรงนั้นเนี่ยผมถือว่าไม่ใช่รายการทำให้ทีมเขาได้แล้วก็ไปเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมาใน
ใช่
อืม
รายการ
อืม
ต้องพูดกันก่อนนิดนึงว่าในวันนั้นน่ะคือมันมีเหตุการณ์ที่เฟียสเขาไม่สบาย
จริงอืม
อ๋อของ
แล้ว
ไม่สบายหนักด้วย
ใช่
อ่าเฟียสเขาไม่สบายมันก็เลยทำให้นิวอ่ะต้องมาเล่นแทนเฟียสซึ่งมันก็จะโดนเป็นคำครหานิดนึงว่าทำไมให้นิวมาแทนเพราะว่านิวน่ะเขาค่อนข้างเอาตรงๆเลยนิวเขาก็เก่ง
ต้องแบบอืม อืม อืม
มาแล้วก็ดูแบบเหมือนเป็นการช่วยทีมไหมเหมือนแสดงหลายทีแต่เราก็เห็นกันอยู่ว่าวันนั้นน่ะเฟียส
อืม มันไม่ได้ซ้อม
เออเฟียสไม่สบายจริงๆเนาะ
ใช่
แล้วเขาก็ไม่ได้ซ้อม
ก่อนก่อนที่จะถึงคิวเฟียสอะแค่นิดเดียวอะก็ตรงนั้นเลยอะ
ใช่ ใช่แค่
อืม
แล้วคือเขาไม่ไหวแล้วแต่อาการเขาอะไม่ดีตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว
แบบเสี้ยววิ ใช่
ใช่
คือจริงๆแล้วอะวันนั้นเขาควรจะนอนโรงพยาบาลด้วยซ้ำอะแต่
อืม
ใช
ว่าเขาก็ต้องมาแต่งตัวเอยอะไรตั้งแต่เช้าที่ว่าเขาสปิริตมากเลยนะ
่
อืมเขาก็ใช่อย่างที่ดี
อืม
อืม
ดี้บอกคือสปิริตอ่ะเขาเขาก็ไม่อยากทำให้งานเสียจนนาทีสุดท้ายมันไม่ไหวอ่ะคือมันอ้วกมันแบบ
อืม ใช่ เออมันอ้วกแล้วอะมันไม่ได้จริงๆก็
<laughs> มันไม่ไหวอ่ะเออ
อืม
เลยจะต้องมีการเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัว
ใช่อ่ะออกมาก็
แต่แบบมันมีจุดหนึ่งที่รู้สึกว่ามันไม่แฟร์
อืม
คือ
คือตอนนั้นอะคือมันกำหนดว่าโจทย์แรกต้องหนึ่งคนโจทย์สองหนึ่งคนโจทย์สามสองคน
อ่า
อืม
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 เท่ากับว่าเราอะกำลังสู้อยู่กับอีกสี่คน
อืม
มันเป็นสี่ต่อสามต่อสาม
อ๋อ
อืม
อืม
เข้าใจปะ
พอคนเขาเหลือ
เข้าใจ
ดังนั้นแล้วอะทีมพี่ไอซ์จริงๆควรตัดหนึ่งคนที่ไม่ให้ต้องแสดง
อืม
แล้วควรลงมาแสดงคนเดียวเช่นถูกต้องไหม
อ๋อ หมายถึงตอนที่ที่ดีใช่ปะ
ด่านแรกมาเลยต้องสองคนมันเลยไม่แฟร์แต่รู้สึกว่า
อืม
unfair อันนี้ต้องบอกรายการไปแล้วแต่ว่าไม่ได้เอาออกแต่รู้สึกว่ามัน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 ไม่แฟร์จริงๆ
อืม อืม
อืม
อ่ะลองคิดดูดิคือมันเหมือนกับว่ามันมันมันเพิ่มตัวเลือกในการเลือก
คือ
choice มา
ใช่
อืม
จริงปะล่ะ
คือในตอนย่างอ่ะทีมพี่นัทส่งหนึ่งคนทีมพี่ขวัญอ่าทีมพี่ขวัญส่งหนึ่งคนแต่ว่าทีมพี่ไอซ์อ่ะส่งสองคนซึ่งจริงๆในตรงเนี้ย
อืม ก็คือเป็นแบบดีดีเอง ครับ
เขาน่าจะเหลือคนเดียวแล้วไอ้อีกคนหนึ่งอ่ะเอามาช่วยจีเซล
อืม ก็แคนดิเดตคือสี่
อ่าแต่ว่าอย่างที่บอกไปเราเราเข้าใจสปิริตของเฟียสในตอนนั้นว่าเฟียสเองก็อยากจะมาลงตรงนั้น
อืม ใช่
เออแต่
เอาง่ายๆกันเลยหลังจากที่ดูใน YouTube กันมาแล้วนี่ผมเห็นคอมเมนต์มาเยอะมากเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยทีมที่ชนะน่าจะเป็น
ยังไม่ได้ดู YouTube
TeamKwan มากกว่าเป็นยังไงกันบ้างเอาที่วันนั้นที่แสดงกันสองคนนี้ สาหร่ายอบใช่ไหม
เอาจริงกุ๊บก็รู้แหละว่าณในณณณนาทีที่กุ๊บกับไตเติ้ลแข่งอ่ะมันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามันมีการปรับเปลี่ยนมันเปลี่ยนเกมอ่ะแบบเราเห็นคนอื่นเล่นแล้วใช่ปะเราก็แบบว่า
อืม
แม่ก็อยากปรับให้ดีที่สุดอืม
เออเราก็ปรับเออแม่แม่เราก็พยายามช่วยปรับเพื่อให้ดีที่สุดแต่พอ มันกระทันหันอ่ะมันก็อาจจะ
มันมีความตื่นเต้นหลายๆอย่างกับหน้างานด้วย
เออความจำของเราทั้งคู่อาจจะมีแบบบางคนที่แบบอาจจะจำผิดพลาดกันก็ไม่จริงๆไม่ได้โทษกันมันก็เป็นความผิดทั้งคู่
อืม
เอาอาจจะแก้ไขสถานการณ์หรือพลิกสถานการณ์ได้ไม่ดีมันก็เลยออกมาแบบไม่ดีเท่าที่เราคิดไว้ในตอนแรก
ของดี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 คิดว่าดีดีควรจะชนะ
นี่อีกแล้วคุณมาแรงตลอดเลย
ดีดี้อะถ้าดีดี้จบกัดสาหร่ายดีดี้ชนะเลย
คือวันวันนั้นน่ะ
ดีดี้พูดต่ออะจริง
พี่พี่พี่พยายามหันอย่างนี้เว้ยพยายามหันหน้ามองดีๆแล้วพยายามมองนาฬิกาก็แบบเฮ้ยคือ
มองไม่ดีไม่ได้มองนาฬิกาเลย
ๆจริงเหรอ
เออคือแบบให้หยุดแค่นั้นให้หยุดแค่นั้นได้
ใช่
ถ้าดีดี้กัดสาหร่ายปุ๊บชนะ
ไหมคือ ใช่
คือพูดตรงๆว่าวันนั้นไม่ได้มองนาฬิกาเลย
ถ้าไม่พูดต่อ หรอ
ใช่ฉันเลยไม่เห็น
คือรู้สึกว่าจริงๆอะมันมันจบได้นะเว้ย
แค่ตรงนั้นเลยแค่กัดแล้วจบเลยใช่
จบได้กรรมการไม่รู้ด้วย แต่ดีดี้ไม่ได้มอง
ฉันไม่เห็น น่าเสียดายตรงนี้
เสียดายจัง
อืม
เสียดายมากๆเพราะว่า มันก็สู้ได้อยู่อะแล้วก็เราก็คิดว่าเราฟังรู้เรื่องเอยใดแล้วก็มีความ entertain นิดนึงแต่ก็พลาดไปในเรื่องของเวลาจริงๆปกตินี่จะเป็นคนที่มองเวลามากแต่วันนั้นอะไรก็ไม่รู้ฉันไม่ได้มองเวลาเลยค่ะ
มันอย่างนั้นจริงๆนะ
วันนั้นน่ะถ้าสมมติว่าดีดี้กัดแล้วเวลาหยุดพอดีปุ๊บดีดี้ไม่พูดต่อชนะ
หูดับตาดับทุกอย่าง
อืม
ยังไงก็ชนะเพราะว่าวันนั้นน่ะ
อืม
คือเหมือนมันหาคนชนะที่ดีที่สุด ไม่ไม่ได้แล้วอะใช่ปะ
อืม
อืมใช่
คิดอย่างงี้ปะ
ไม่แต่ถ้าลองเทียบอ่ะ หนึ่งคนที่สื่อสารแล้วกรรมการไม่รู้เรื่องกับอีกคนหนึ่งแค่เกินเวลาแต่กรรมการรู้เรื่อง
พี่พี่นุ้ยยังชมเลยว่าดีดี้แบบว่าหมายถึงคิดมาดีตอนที่แบบสาหร่ายออกมาแล้วแบบว่า
อืมที่ดึงออกมาใช่ไหมจ้าได้ได้ได้แล้วกลับมาคือแต่
คือแกะมาแล้วเออ ฉีกตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ได้มองเวลาจริงๆแอบเสียดายเพราะว่าเราได้ยินเสียงกริ๊งแล้วเราก็เลยอัสเอาเข้าปากมา
อืม อืม
กริ๊งแล้วก็อัสขึ้นมาอย่างนี้เออแต่เขาก็ถือว่ากัดไม่ทันอยู่ดี
นิดเดียว อืมใช่นี่คุณเงียบๆขนาดนี้แสดงว่าคุณไม่ได้ดูใช่ไหม
เพราะว่าอะไร ไม่ได้ไม่ได้ดูดูแต่ว่าเราไม่รู้เบื้องหลังไงว่า
อ่ะ
อ๋อ
เบื้องหลังเราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นั้นว่าแบบมีการซ้อม
อ๋อ
แต่คุณ
เพราะว่าฉันตกรอบไปแล้วไง
คุณก็คุณก็พูดในมุมของคนดูได้
<laughs>
เออ
อ่ะเอาในมุมของคนดูแล้วกันเอาในมุมคนดูที่ไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังเป็นยังไงคุณคิดว่าถ้าเป็นคุณคุณให้ใครชนะ
อืม
โชว์นั้นอะ
เอาแบบ
ทุกคนเลย
ถ้าเอาแบบไม่เข้าข้าง
อืม
อืม
ก็ต้องเป็นทีมเราถ้าแบบไม่เข้าข้างหมายถึงว่าดูแบบองค์รวมภาพรวมแบบ
เอาแบบไม่เข้าข้างก็ต้องเป็นทีมเรา
จังหวะเออเอาไม่เข้าเอาดีๆหมายถึงว่าจังหวะการเล่น
เข้าข้างปะเนี่ยเอาดีๆ เอาไหม
<laughs>
ไม่ไม่ไม่หมายถึงจังหวะการเล่นแบบใดๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า
อืม
ไม่รู้ว่ากรรมการใช้อะไรตัดสินดีกว่า
อืม
ไม่แล้ววันวันนั้นน่ะกุ๊บกุ๊บอยากให้เขาตัดคำที่กุ๊บพูดออกว่าแบบว่าบับเบิลชนะเนี่ยพี่จริงๆส่วนตัวไม่ได้มีปัญหากับบับเบิลนะคะ
เวลาตัดสินอะไรอย่างเงี้ย เออเออ
<laughs> แต่จะบอกว่าบับเบิลชนะได้ยังไงในเมื่อกรรมการยังฟังเสียงที่บับเบิลร้องไม่ออกเลยยังต้องให้
บาบูเออใช่
อืม
พี่ไอร้องเลยแต่เขาไม่เอาเอางี้ออกอ่ะ
อ๋อ
เออเออ
ไม่บอกว่าเดี๋ยวหลายหลายคนจะว่าเราว่าแบบทำไมถึงแบบว่าเขาคุยไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่องแต่คือ คำว่าหน้างานมันต่างจากที่ทุกคนเห็นในทีวี
เรา ใช
อืม
จริงๆหน้างานมันมีแบบ
เออเขาอาจ่จะมีการแบบตัดออกไปแล้วบ้างอะไรอย่าง
ลำโพงมอนิเตอร์หลายๆอย่างซึ่งมันส่ง
เออ
อืม
องค์ประกอบทั้งหมด
ใช่คือในทีวีอะได้ยินเสียงผ่านไมค์แล้วไง
ใช่
อืม
อืม
แต่เราอะอยู่หน้างานตรงนั้นอะเราก็ฟังไม่รู้
ใช่
ใช
ฉันว่าเป็นอารมณ์เหมือนตอนนั้นเลยอะ
่
ตอนที่ฉันออกอะ
พี่แอร์ใช่ปะ
พี่ออกมาแล้วเวลาผ่านไมค์อะคือช่วงจังหวะแรกอะที่เรื่องการปรับไมค์อะตอนที่พี่พูดอะ
เออ
อ่า
จังหวะนั้นอะเหมือนแบบมันเบา
เบา
อืม
แต่ว่าพอไปเข้าในนั้นอะ
มันก็ได้ยินปกติ
มันก็ได้ยินมันดังเออ
อืมอืมคล้ายๆคล้ายๆกันแต่ทุกวันนี้ที่ทำการ
เออ
recheck ตัวเองด้วย
อ่ะอ่ะเอออย่างเงี้ย
แจ้งก่อนหมด เปิดลำโพงด้านหน้าให้ดีๆด้วยค่ะ
อ่าเราต้อง
อยาก
อ่าเราจะได้รู้ว่าเสียงเรามัน
บอกก่อนเลย
ใช่
ไปยังไง
ตอนแข่งล่าสุดจะขึ้นเวขึ้นเวทีแล้วเปิดลำโพงด้านหน้าให้ดีด้วยค่ะ
นี
เลิศ ไม่ได้
่
เริ่ม
ต้องคอยลุ้นกันไปนะว่าแข่งล่าสุดออกมาด้วยกลยุทธ์ทั้งหมด
จะเป็นยังไง
พยายามใช้กลยุทธ์ทั้งหมดกันแล้วนะมาพูดถึงเรื่องของไอ้นี่สักนิดหนึ่งว่าของกิน
กินอะไร
อืมอืม
เท่าที่เห็นกันอยู่ตรงนี้เนี่ยไหนคุณทานสาหร่ายทอดของอะไรเอ่ย
ถ้าอะไรของก็ได้แก่เท่าแก่น้อย
อ่าใครอยากได้เดี๋ยวไปกดลิงก์
แบบอบ
description เดี๋ยวผมแปะ affiliate ไว้ให้นะครับ <laughs> ขายของนิดนึง
ฮ่าฮ่าฮ่า
ของใครของพี่แอนด้วย
ของพี่เอง <laughs> อยากได้คนอื่นไหมเดี๋ยวมาให้นะก็พูดเท่าที่พอ
ยังไม่ได้ถามไตเติ้ลเรื่องนี้เลยที่เธอโชว์ Propolis เดี่ยวอ่ะเธอไปเล่นมุกผิดมุกก็เล่าสิ
อุบาทมาก
เออว่ะเออ
พี่นัดตบอะไร
คือ
อะไร
อะไร
มันเตรียม
วะ
ตอน
มาเยอะ
เกาเหลาอะไร
ซ้อมอะมันฮา
มาก
อ่ะเออ
มากนะ
มันเตรียมมาเยอะมากเตรียมมาดีมากสุดท้ายอองไปเลย
เออ
แต่ตอนซ้อมมันซ้อมได้นะแต่พอห้าสี่สามสองหนึ่ง action ปุ๊บเท่านั้นแหละ
ตื่นเต้นเนี่ย
blank เหมือนที่พี่ดีดีเป็นว่าแบบมองไม่มองเวลาไม่มองอะไรหูดับไปหมดเลย
เออเออ
พูดผิดใช่ไหม
ก็กลายเป็นมุกแป๊กไปเลย
ใช่
อ่า
เกาเหลาพี่นัทเกาเหลาพี่ไอซ์แล้วก็มาตบเกาเหลาหกหมดชามเลย
หดหมด
แล้วฮาแล้ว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 ฮาตอนทีมงานเขาตัดอะหน้าเบฟอยู่อย่างเงี้ย
อ่า
หืม
หน้าเบฟฮะ
แต่ของไอเมฟโคตรตลกเลย
เออเว็บฮาเว็บเว็บทำดี
จริงของเมฟโคตรตลกตลกมาก
ปันปัน
เออนะ
ตลกสุด
เออ
ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก่อนจะไป
ๆได้ขอนิดนึงได้ไหม
ได้
คือต้องบอกก่อนนะเวลาเราพูดแบบบางทีมัน mention ถึงใครอะเพื่อนๆทุกคนไม่มีใครเกลียดกันนะทุกคน
ใช่
เออเออเออ
ทุกคนแบบไม่มีใคร
มันคือการแสดง
ใช่ใช่ใช่
เออมันเป็นการแสดงความคิดเห็น
มันเป็น feeling ตอนนั้น
แค่แบบแค่ในรายการเฉยๆแต่ว่าทุกคนปกติก็คือไม่มีใครไม่ชอบกันแล้วก็ถ้าแบบสมมติเพื่อนๆมาฟังแล้วรู้สึกไม่ดีสิ่งกับสิ่งที่กูพูดก็ขอโทษด้วยนะคะ
เออ
นี
ขอโทษด้วยนะค
่
โอ้ยเอ็นดู
ะแต่จะไม่หยุดพูด
อ่ะ
เออ
ค่ะอดทนนะ
ค่ะ
feel นางเอก feel นางเอกนะโอเคถ้านอกเหนือจากในรายการนี้แล้วพวกเราทั้งห้าคนมีอะไรอยากฝากช่องทางการติดตามอื่นๆไว้สักหน่อยไหมว่านอกจากที่เรามาแข่งรายการเนี่ยเราทำอะไรบ้างปุ๊บก่อน
เออ ก็เดี๋ยวให้พี่แอนขึ้นไอจีทุกคนตรงนี้เนี่ยขึ้นเลยตอนนี้ตึ้ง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 
ได้เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวขึ้นให้ก็ติดตามไอ
โอเค เออ
จี กันด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวมีช่องทางไหนๆเดี๋ยวจะพยายามยัดไว้ให้เต็มหน้าตรงนี้ให้หมด
ก็เข้าไปดูในไอจีของทุกคน
ได้ว่าทุกคนระบายอะไรไปบ้างคอมเมนต์
อืม ทำอะไรบ้าง
เออ
กรรมการอะไรไปบ้างในนั้นก็ไปตามได้ถูกป่ะ
เฮ้ย
ใช่
ครับผม
โอเค โอเคท่านท่านคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันใหม่กับคลิปหน้าตามเชียร์ TeamKwan นะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อน
เฮ้ยแป๊บนึงยังไม่พูดของตัวเองเลย
ว่า
ทำไมตอนสลายตัวเองไม่พูดอ่ะ
เออ
เออถามแต่ของคนอื่น
ตัวเองทำอะไรวะพี่แอนทำอะไรวะ
มามา
ตัวเองทำแล้วตัวเองพูดผิดนิดนึง
คือวันนั้นมันมีปัญหาหลายอย่างคือสคริปต์อะมันมีการเปลี่ยนบ่อยอยู่เหมือนกันแล้วก็วันนั้นกังวลด้วยหลาย
อืม
ๆ อย่างกังวลว่าทุกคนน่ะเวลากินสาหร่ายทอดเข้าไปแล้วอะมันพูดไม่ได้ตั้งแต่ตอนซ้อมกัน
อืม
ไม่ว่าสาหร่ายอะไรก็พูด
แล้ว
เตือนแล้วด้วยนะนี่
ไม่ได้
ใช่
บอกแล้วว่าอย่ากินไหม
ใช่เออ
พี่แอนบอกว่าไม่ได้ถ้าไม่กินเดี๋ยวไม่เห็นภาพ
ก็ตอนแรกบอก
จะกัดเล็กๆโดนด่าเลยเรื่องกัดเล็ก
ตอนตอนแรก ตอนเออคือตอนแรกบอกแล้วบอกว่าเออแบบไม่กินได้ไหมเขาบอกว่าแบบมันดูเหมือนกับแบบเฮ้ยพยายามจะกินแต่ไม่กินคือมันหลายอย่างคอมเมนต์กันก็เลยกัดคำเล็กสุดท้ายกัดคำเล็กก็โดนคอมเมนต์ด่าและแถมติดคอด้วย
ๆโดนด่าอีก
พอ
จริง
ติด
ติดคอจริง
เหรอ
จริง
พอมันติดคอด้วยปุ๊บมันเลยทำให้เรากังวลมันเลยกลายมาว่าเราพูดผิดอีกต่างหากเอาจริงๆตัวเองในวันนั้นที่อุตส่าห์ไม่พูดอะไรเลยเพราะว่ารู้สึกเป็นการแสดงที่แย่ที่สุดในรายการเลยในในวันนั้นนะ
อ
ในในโชว์เถ้าแก่น้อยก็เลยไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรมันมีแต่แบบเรื่องน่าอายขึ้นมา
ืม
ก็เลยไม่อยากพูดอะไรเพราะว่าอีกสามคนคือทำดีจนแบบเหมือนจะลุ้นชนะกันได้เลยอ่ะแต่เรา
เงียบซะเลย
ฉันว่ามันไม่ได้แย่มากนะสำหรับดี้อะดี้คิดแค่ว่าดี้ดี้แค่รู้สึกว่าเหมือนพูดสะดุดแค่หนึ่งอัน
แย่ ใช่เท่านั้นแล้วเขามาย้ำคำนั้นตอนออกอากาศด้วยนะท่อนนั้นอ่ะ
อืมอืมอืม
อืมก็เลยแบบรู้สึกแย่ๆนั่นแหละก็เลยไม่อยากพูดอะไรมากเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปมาดูว่า
อืม อืมอืม
TeamKwan ของเราจะเต็มที่ขนาดไหนในอีพีที่หก
เป็นกำลังใจให้ดีดีพี่แอนแล้วก็ไตเติ้ลด้วยนะคะ
ได้ครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมมาตามดูไลฟ์พวกเราได้ใน Shopee ทั้ง เอส วี หก ถึง เอส วี สิบ นะครับผมตามดูพวกเราได้นะสำหรับตอนนี้ก็
ค่ะ
บ๊ายบาย
ไปก่อนเลยก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบา ยสวัสดีค่ะ